ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานเมนูการจัดเก็บภาพกันนะครับ สำหรับฟังก์ชันการจัดเก็บภาพนั้นจะเป็นฟังก์ชันที่แตกต่างจากที่เก็บข้อมูลของฉันตรงที่ สามารถลงทะเบียนภาพที่ต้องการให้แค่ User ID ของตัวเองเท่านั้นสามารถมองเห็นหรือเข้าถึงได้นั่นเองครับ หากต้องการจะลงทะเบียนภาพที่ต้องการจะใช้งานล่วงหน้านั้น ก่อนอื่นให้คลิกไปที่ไอคอนรูปสมุดโน้ต จากนั้นคลิกที่คำว่าการจัดเก็บรูปภาพ จะปรากฏรายการของภาพที่เคยมีการลงทะเบียนเอาไว้แบบนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งถ้าหากต้องการจะลงทะเบียนภาพใหม่ๆ ก็สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มสร้าง F2 ทีนี้ที่รายการประเภทจะสามารถเลือกได้ว่าต้องการจะให้ User ID เห็นหรือเข้าถึงได้ด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้าหากไม่ต้องการให้ User ID ท่านอื่นมองเห็นหรือเข้าถึงรูปภาพที่จะลงทะเบียน ก็ให้เลือกสถานะเป็นส่วนบุคคลแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งหากคลิกที่ไอคอนรูปบวกตรงนี้ จะเป็นการเพิ่มรูปภาพที่ต้องการจะลงทะเบียนมาใช้งานบนระบบ ECOUNT นั่นเองครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วกดบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น รูปภาพดังกล่าวที่ลงทะเบียนก็จะมาปรากฏแบบนี้ครับ ซึ่งสามารถนำรูปภาพดังกล่าวไปใช้งานต่อได้นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการจะแนบภาพที่เพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ใบขาย ก็สามารถทำได้โดยให้คลิกมาที่สินค้าคงคลัง1 ขาย สร้างใบขาย ที่รายการแนบไฟล์ หากคลิกที่ไอคอนบวก จะสามารถเลือกรายการการจัดเก็บภาพได้ เมื่อคลิกเข้ามาที่รายการดังกล่าวแล้วนั้น จะมีภาพที่เราลงทะเบียนเอาไว้เมื่อสักครู่แสดงขึ้นมาแบบนี้ครับ ในกรณีที่ต้องการจะคัดลอกรูปภาพที่ลงทะเบียนเอาไว้ไปใส่ในแบบร่างอิเล็กทรอนิกส์นั้น ก่อนอื่นให้คลิกมาที่ไอคอนสมุดโน้ตตรงนี้ก่อน คลิกที่การจัดเก็บภาพ จากนั้นเลือกรูปภาพที่ต้องการจะคัดลอกได้เลยครับ คลิกที่ปุ่มคัดลอกที่ด้านล่างตรงนี้ จากนั้นให้เปิดกลับมาที่การอนุมัติอิเล็กทรอนิกส์ เลือกแบบร่างที่ต้องการ คลิกที่รายการด้านล่าง แล้วกด Ctrl V ได้เลยครับ เมื่อกดแล้ว ระบบก็จะแสดงรูปภาพที่ได้คัดลอกมาเมื่อสักครู่แบบนี้ครับ